ยินดีด้วยนะครับกับ Miss Grand กระบี่ครับ แกรนด์สตูลด้วยนะครับ ตำแหน่งชนะเลิศชุดชาติพันธุ์ภาคใต้คาบสมุทรมาลายูยอดเยี่ยมในค่ำคืนนี้ แสดงความยินดีกับ Miss Grand สุพรรณบุรี And up next, please up on the stage, Miss Grand International twenty twenty-four, RachelGupta, to present the award to the winner. และนี่นะครับคือเจ้าของตำแหน่งชนะเลิศของเราครับกับชุดชาติพันธุ์ภาคใต้ยอดเยี่ยมคาบสมุทรมาลายูครับ แสดงความยินดีอีกครั้งครับกับ Miss Grand สุพรรณบุรี Miss Grand Thailand twenty twenty-five A Star is Born. We are grand, the one and only. Have a grand night. สวัสดีครับ.